บนเส้นทาง สี่ ปีที่อยู่คณะวิศวจุฬาเนี่ยผมเรียนว่าสถาบันแห่งนี้เนี่ย ได้ให้อะไรมากมายนอกจาก ปริญญาบัตรแล้วก็ความรู้ทางวิชาชีพที่จะไป
นอกจาก การเรียน
ใช้ในการดำรงชีวิต ชีวิตนิสิตวิศวจุฬาเนี่ยอยากจะเรียนว่า ผมเห็นว่าความแตกต่างมันมี เพราะว่าเออมีเพื่อนจากโรงเรียนเดียวกันเนี่ยอยู่ในคณะต่างๆในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สิ่งที่เข้ามาเนี่ยจะถูก ถูกคล้ายกับคุม จากรุ่นพี่เนี่ยมากเหลือเกินนะครับ
หล่อหลอม
เราเขาเรียกว่าเป็นแบบหล่อหลอมหรือว่าเป็นแบบต้องการที่จะขบวนการซึ่งในวันนี้เรามองย้อนกลับไปนะครับก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ว่า ดี ผมเองเนี่ยรู้เลยว่าระหว่างที่ผมเป็นนิสิตใหม่เนี่ยระหว่างที่ผม ต้องปรับตัวเข้ากับเพื่อนเนี่ยโอ้ผมมีหลายอย่างและวันนี้เริ่มเมื่อเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยผมจะอยู่นิสิตและผมเรียนรู้ความแตกต่างของนิสิต ต่างๆระหว่างที่ว่าระหว่างฟากฝั่งดีกว่าจนสามารถนำเขาส่งขึ้นฝั่งสำเร็จแล้วเนี่ย ระหว่างฟากฝั่งนั้นเนี่ยผมถือว่านิสิตทุกคนเนี่ยคือครู ครูผมนะครับผมได้เรียนรู้จากความแตกต่างของเขา ได้เรียนรู้ว่าทำอย่างไรเขาถึงอยู่ด้วยกันได้ และผมนำมาหลักการเนี่ยใช้ในการ
ในการบริหาร
บริหารตั้งแต่ผมเป็นรองอธิการบดีในหน่วยงานซึ่งมีความแตกต่างมากมายมหาศาล
ค่ะ
มาถึงคณะวิศวะนะครับณวันนี้ผมยังอยู่กับนิสิตได้อย่างนั้นดีนั้น ชีวิตต่างๆนั้นเนี่ยโอ้มันย้อนถึงตอนนี้สิ่งที่ได้จากตอนตอนตอนเรียน
ตอนที่เป็น
ในช่วงที่อยู่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยผมเรียนว่าอาจจะ ก็เป็นอาจจะเป็นเรื่องความลับในช่วงนั้นตอนนี้ไม่เราก็ไม่รับแล้ว อาจจะเป็นรองอธิการบดีคนเดียวที่ ถวายตัวรับใช้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็หลายคนก็มองแล้วเนี่ย ต้องเด็ดขาดแล้วก็ไปทำพิธีถวายตัวที่พระบรมราชานุสาวรีย์ที่พระรูปทรงม้า
อืม
หลายแห่งเป็นพิธี
เป็นพิธีเลยต้องถวายตัวรับใช้ท่าน
ที่ทำ ครับแล้วก็หลายแห่งต้องไปที่ ถ้าจำไม่ผิดก็จากนั้นก็ไปที่เจ้าแม่ บีบมวยผมเราอยู่ที่ที่สนามหลวง
อ่า
ไปหลายแห่งแล้วตระเวนทั้งวันนะครับเพื่อว่า ทำงานรับใช้เที่ยวนี้เนี่ยเอาที่ดินจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคืนกลับมายัง จุฬาให้ได้ภายใต้ให้เป็นไปตามพระราชประสงค์นะครับ ก็ดำเนินการจนสำเร็จแล้วก็ หลายๆอย่าง ผมมาทำงานที่คณะวิศวะเนี่ย พอบอกว่า branding หรือ first impression เนี่ยมันใช้เงินมหาศาล เห็นไหมครับการเปลี่ยนแปลงตึกสามทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยขอประชุมทุกอย่างไม่ได้ใช้เงินสักบาทเลยแต่เกิดการเปลี่ยนทันทีทุกคนห้องทุกคน มาที่อลังการสุดคือสวนหน้าตึกหนึ่ง
อืม
อันนั้นนี่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทีเดียว
มีพี่เก่ามาช่วยหลายคน อืม
เบื้องหลังจริงเนี่ย ศิษย์เก่าเนี่ยพอเห็นว่าเราเปิดตัวเนี่ยผมไปมาเยอะไปทุกรุ่นนะผมไปหาเงินสร้างตึก ที่ไหนมีเดินทางเหนื่อยมาก ทุกคืนทุกคืนวิ่งไปวิศวะจุฬาที่ไหนเลี้ยงเงินโทรศัพท์พี่ว่างไหมว่างเลยว่าไป ถ้าไม่ได้ว่างไหมแล้วรุ่นพี่นะไปผมไปทุกรุ่น ศูนย์สอง ศูนย์สามไปถึงให้ร้องเพลงก็ร้องให้ทำอะไรทำหมดนะครับในคณะวิศวะเนี่ย หรือสถาบันการศึกษาเนี่ย ทางด้านวิชาการวิจัยเนี่ยถือเป็น core business
ใช่
core business เลยฮะที่ว่าจะต้องคือถ้า
ใช่ งานหลักของเรา
อ่าหมายว่าเจ๊งไม่ได้ ต้องคงไว้ถือเป็นไอ้ธุรกิจของครอบครัวเลยนะครับนั้น ด้านวิชาการวิจัยเนี่ย ผมค่อนข้างที่ให้ความสำคัญต่อคนที่มาช่วยงานจริงๆแล้วนิสิตวิศวจุฬาเนี่ยหรือว่านิสิตผมบอกว่าเมื่อในอีก สิบปีข้างหน้าจะมองเลย เอ ซี ไปเปิด เอ ซี มาสัก เจ็ดแปด ปีเนี่ยไม่มีแล้ววิศวจุฬาวิศวะลาดกระบังวิศวะเกษตร เราคงมีแต่วิศวกรไทย นะครับที่จะข้ามพรมแดนข้ามไปหรือข้ามมาแล้วแต่ นั่นหมายความว่าในฐานะที่เราเป็นสถาบัน ทางด้านวิศวกรรมศาสตร์ อาจจะเก่าที่สุดของประเทศเนี่ย เราต้องพยายามประคองทุกคนเนี่ยขึ้นมาข้ามพรมแดน ข้ามไปมาเนี่ยยังมีศักดิ์ศรีให้ได้